รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะยิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่3จังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ @w635 หรือสแกน QR code มาได้เลย @w635 นะครับผม โอเคครับผม ไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะรายการมีสีสันมากๆเลยนะครับ ก็เพราะว่านี่เลยฮะคันแรกเลย Rebel 300 คันนี้เนี่ยรถบ้านแค่มือเดียวปี 2017 นะคุณผู้ชม ย้ำนะครับว่าแค่มือเดียวเท่านั้นนะฮะและที่สำคัญเลยนะครับ ความนางฟ้ามันอยู่ตรงนี้ครับมันวิ่งแค่ 300 โล คุณดูนะฮะนี่ก็เป็นกดทิปนะครับ กดดู total ให้ดูเลย 377 กิโลเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ บาร์โค้ดที่แผงคอเนี่ยยังอยู่เลยนะฮะ สภาพรถนี่สวยใสใหม่กริบมากๆนะฮะ แต่มันมีจุดพิจารณาอยู่นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับผม อันดับแรกเลยนะฮะยางนะครับผม นี่นะฮะ ยาง 300 โลแถบสียังมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับผม นี่พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ แผงตรงนี้นะฮะหม้อน้ำนะครับผมเขาใส่กาดหม้อน้ำมาเนี่ยของแท้ตรงรุ่นนะครับ รู้สึกจะของ H2C นะฮะ และแม้กระทั่ง crash bar ตัวนี้นะครับก็เป็นของ H2C ด้วยนะนี่เห็นไหมครับ นี่มีตาสัญลักษณ์ H2C มองเห็นกันหรือเปล่าปุ๊บนี่ H2C แท้ๆเลยนะครับคุณผู้ชมสวยงามมากๆอลังสุดๆเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ไอตัวแถบพวกสแตนเลสพวกนี้เป็นของ H2C หมดเลยนี่เห็นไหมฮะเห็นเงา H2C ไหมคือมันเป็นแบรนด์ของ Honda เองนะฮะที่แบบว่าสวยมากๆนะครับผมทำของแต่งมาให้ของ Honda นะฮะพวกแถบสงแถบสีอะไรพวกนี้นะครับผมนี่เป็นสแตนเลสนะครับถังน้ำมันสวยนะครับรถสายจอดสายเก็บนะครับแล้วก็ปกติแล้วนะฮะไอตัวแฮนด์เนี้ยของ Rebel เนี่ยมันจะอยู่ต่ำลงไปนะครับแต่นี่ครับ ต่อเยื้องแฮนด์ของ H2C จะสัญลักษณ์ H2C เลยเห็นไหมฮะทำให้คุณขี่แล้วสบายมากยิ่งขึ้น คือแฮนด์มันสูงขึ้นนะครับทำให้เราไม่ต้องก้มลงไปมากนะฮะ กระปุกเบรกด้านบนนี่ฮะของ H2C นะครับแท้ๆเลย มีที่รัดแกงรัดของรัด หมวกกันน็อกอันนี้รู้สึกจะเป็นของคิทาโก้นะนี่ คิทาโก้นะครับหาซื้อทั่วไปนี่ยากนะฮะแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงด้วยนะครับผม นอกนั้นก็เดิมๆนะฮะมีไฟท้ายไฟเลี้ยวท้ายนะฮะที่แต่งมาแบบเรียกว่าสร้างสรรค์มากๆ ปกติแล้วรถทรงเนี้ยรถทรงสไตล์ cruiser เนี่ยเขาจะต้องใส่ไฟท้ายดุๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยทรงกระสุนแบบนี้นะฮะ ยางยังพร้อมใช้งานนะครับผมโซ่สเตอร์ใสใหม่กริบอาจจะมีขี้เกลือตามการจอดบ้างนะครับเป็นธรรมดานะเพราะว่าจอดนี่ฮะ สายจอดเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับผม เนี่ยฮะก็อาจจะมีขี้เกลือขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะแข้งฝั่งนี้สวยงามนะครับผมนี่อันนี้ใสเลยนะครับคอท่ออันนี้เดิมผมไม่ได้พ่นด้วยนะอ่ะดิสเบรกนะครับผมใสกริบนะครับคุณผู้ชมครับนี่คุณผู้ชมดูความนี่เห็นไหมฮะรอยขีดด้านขวางเงี้ยยังอยู่เลยดูความใหม่ของเขาเนี่ยฮะแล้วนี่นะครับไม่สึกเลยนะ ไม่สะดุดไม่สะดุ้งเลยนะครับ mark เดิมที่หัวน็อตยังคงมีอยู่นะฮะอ่ะแล้วก็ นี่ครับไฟเฟยอะไรพวกนี้สวยเดิมทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับสภาพรถสวยมากๆไม่มีล้มไม่มีชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะฮะเป็นรถสายจอดแต่เดี๋ยวเราเปิดราคาพิเศษแน่นอนคุณผู้ชมครับ book service มีด้วยรถบ้านมือเดียวมีเล่มพร้อมชุดโอนครบครับคุณผู้ชมครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าตัวนี้เป็นหัวฉีดนะครับ300 ซีซีแต่จริงๆแล้ว270กว่าซีซีเท่านั้นนะฮะโช้คหลังเป็นแบบโช้คคู่นะครับผมนุ่มนวลดีนะฮะจับท่อไอเสียให้ดูนะครับเครื่องเย็นๆแบบนี้ปลายท่อไม่มีรอยนะสวยดีนะครับผมเดิมๆเลยนะฮะมาสตาร์ทกันดีกว่านะครับ นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับเดินเบานิ่งๆนิ่มๆเลยคุณผู้ชม รถสวยนะฮะควันขาวไม่มีนะครับ นี่ โอ้โห อาจจะมีขี้เกลือขึ้นบ้างนะครับเป็นธรรมดานะฮะแต่เนี่ยด้านในนะครับ แต่นอกนั้นสวยเลยเห็นไหมฮะใช้ได้นะครับผมเนี่ยมีขี้เกลือนิดๆหน่อยๆแต่มันไม่ต้องทำอะไรนะไม่ต้องเก็บงานแล้วก็ไม่ได้มีผลกับการขับขี่อะไรด้วยนะฮะมีฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชมนะครับนอกนั้นก็สวยเดิมสนิทเลยนะครับผมพร้อมใช้งานตัวนี้เนี่ยนะฮะมีมาพร้อมกับไฟพาร์ทด้วยกดไฟพาร์ทแล้วก็ไฟสูงไฟต่ำก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะ ปึ๊บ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 นะครับผม ไฟเลี้ยวนะฮะเลี้ยวซ้ายติดนะครับเลี้ยวขวาติดนะครับ ด้านหลังนะครับ ไฟเลี้ยวท้ายติดนะครับไฟท้ายติดนะ ไฟเบรกก็ติดนะครับผม ไฟเลี้ยวขวาก็ติดครบนะครับเรียกว่าระบบสมบูรณ์ครับคุณผู้ชมครับนี่ ปึ๊บเปิดไฟพามาครับหรือไฟฮาซาร์ดนั่นเองนะฮะติดครบหมดนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังนะ test มาให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคปิดไฟพามาแล้วก็ปึ๊บ switch off run เป็นอันจบสิ้นนะครับผมตรงหน้าจอเนี่ยก็จะมี total นี่มี trip A มี trip B นะครับแล้วก็วนกลับมาที่ total ABS เนี่ยจะดับไปตอน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนจริง ผมไปลองขี่เรียบร้อย ABS ทำงานครบปกตินะครับ test มาให้เรียบร้อยแล้วนะ สภาพสวยใสใหม่กริบมีชุดแต่งของ H2C มาให้ด้วยนะครับแล้ววิ่งมาแค่ 300 โล เหมือนคุณซื้อได้แบบรถใหม่ป้ายแดงแต่ในราคามือ2ครับคุณผู้ชม เพราะเราจะขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง 79,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม รถเนี่ยไม่สวยนะฮะ ยังขายกัน 9 70,000 กลาง 70,000 ปลายนะครับ แต่นี่สวยกริบมีของแต่งด้วยนะคุณผู้ชมฮะ 79,900 ได้รถ 300 โล รถบ้านมือเดียว book service ก็มีนะครับผม 799 รวมส่งให้ฟรีอีกนะฮะกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงปทุมธานีอยุธยาเราก็ส่งให้ฟรีถึงที่ถึงบ้านกันเลยนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้นะฮะค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่ 500 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับนี่จัดไปนะฮะ Rebel 300 ใครที่ถามหากันมาอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ตัว 300 กับตัว 500 เนี่ยมิติเท่ากันนะคุณผู้ชม แค่ใส่เครื่อง 300 กับใส่เครื่อง 500 นะฮะเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการแบบประหยัดน้ำมันเวลา service เนี่ยหัวเทียนก็เปลี่ยนหัวเดียวไม่ต้องเปลี่ยน 2 หัวนะฮะน้ำมันก็ลูกสูบเดียวก็ประหยัดน้ำมันดี service ง่าย เบิกอะไหล่ Honda เล็กได้นะครับต้อง Rebel 300 เลย ไม่ต้องเข้า Big Wing นะครับคุณผู้ชมครับ นี่โคตรคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วราคามาแบบไม่ถึงแสน ห่างแสนเป็นหมื่นด้วยทั้งที่มือหนึ่งเนี่ยแสนกว่าเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ มันคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะฮะและช้าอดแน่นอนเพราะ Rebel 300 หาสวยๆ ยากมากครับตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นไวเลยนะครับ โทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 นะครับ จองก่อนได้ก่อน ช้าอดนะฮะ โทรเนี่ยไวที่สุดนะครับผมไลน์บางทีจะช้ากว่านะฮะเพราะว่าคนที่เขารู้เนี่ยเขาจะโทรมาเลยนะครับผมใครที่ติดตามกันมานานก็จะทราบกันดีนะฮะว่ารถบางทีเนี่ย5นาที 10 นาทีมันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะโทรจองให้ไวให้เร็วเลยนะครับคุณผู้ชมครับไปนะฮะก็ ID Line ผมนะ @w635 ใครอยากขายรถเรารับซื้อถึงที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนนะครับ โทรมาได้เลย add ไลน์มาได้เลยนะครับ และก็ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะฮะ ชื่อ w o o p e Bike นะครับเราจะมีรถเอามาให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ใครถูกตาต้องใจคันไหนนะครับ ก็ทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะฮะผมจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ว่าคันไหนกำลังจะมาบ้านนะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดู XSR กันต่อเลยดีกว่านะครับ ว่าจะสวยแจ่มกันขนาดไหนนะครับ มาต่อกันที่ XSR อีกคันหนึ่งนะครับผมคันนี้นะรถบ้านมือเดียวแล้วสวยแจ่มมากๆนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะฮะกล่องหลังเขาให้ไปด้วยนะฮะผมไม่แยกขายนะครับ ผมให้ไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตามสไตล์รถ WOLFPER Bike นะครับผมมีอะไรก็ให้ไปนะฮะมีของดีก็ให้ไปด้วยนะฮะถ้ามันไม่เหลือมากกว่าแรงจนแบบว่าผมขาดทุนนะครับ ผมก็จัดให้นะฮะอ่ะอันนี้นะครับ rack ท้ายเนี่ยของ Triple X ด้วยนะฮะไม่ใช่ตัวแบบถูกๆนะครับ เอาง่ายๆ แค่ของมือสองเนี่ยเฉพาะ rack ท้ายเนี่ยขายกันพันกว่านะครับผมมือสองนะฮะไม่ใช่มือหนึ่งนะครับผมอ่ะแล้วนี่ฮะ กุญแจแท้ครบ 2 ดอกนะคุณผู้ชมนี่กุญแจแท้ครบเลยนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับ แล้วก็ให้ดูนี่ฮะ book service เข้าศูนย์มาทุกระยะอันนี้ของแท้นะครับ บอกแล้วของเราไม่แท้นะฮะอ่ะนี่นะครับผมมาดูเลย วิ่ง อันนี้ 1,000 โล 1,800 โล 3,200 โล 8,000 โล 12,000 โล 13,000 โลนะครับผมนี่มีใส่จาระบีเปลี่ยนหัวเทียนอะไรมาแล้วเรียบร้อย book service คู่มือมีครบมีพร้อมเลยนะครับ ตอนนี้วิ่งมาเท่าไหร่มาดูกันนะฮะ ตอนนี้วิ่งมา 16,700 กิโลเท่านั้นนะครับผมถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะฮะไม่ได้แบบว่าโอ้สมบุกสมบันคือเขาเอาไว้ขี่เที่ยวอย่างเดียว สภาพมันเลยแบบดีอย่างที่เห็นนะฮะแล้ว 16,000 โลทาง Wolfper Bike ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วด้วยครับคุณผู้ชมครับ นี่เอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะสภาพโดยรวมคันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าให้ 90% up เลยนะฮะคุณดูความแวววาวแต่ <laughs> ลิ้นพันกันขออภัยด้วยนะฮะคุณดูความแวววาวของชุดสีดิฮะ ใหม่แค่ไหนอะคุณผู้ชมดู สวยจริง แล้วตัวนี้นะ คุณเอาไปทำเป็นตัวฉลอง 60 ปีอ่ะไม่ยาก คุณเปลี่ยนแค่ตรงนี้เป็นสีขาวนะครับ หรือทำสีนะครับผมแล้วก็แค่ทำล้อทอง จบเลยคุณผู้ชม อย่างงามนะครับ หรือว่าติดสติกเกอร์หน่อยนึงนะครับผมแค่นั้นเลยงามเลยนะครับคุณผู้ชม แผงโค้งแผงคอนะครับบอกแล้วของเราของแท้ให้ดูหมดนะฮะไม่มีคดงอดุ้งตอกใดๆมาทั้งสิ้นนะครับอ่ะต้องบอกเลยนะฮะว่ารถของเราคัดเกรดครับคุณผู้ชมครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยรถที่ร้านเนี่ยก็คือรถบ้านแท้ทั้งหมดนะฮะแต่บางทีเนี่ยมันก็จะมีส่งมาจากพ่อค้าที่รับซื้อรถบ้านเช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมต้องบอกเลยนะฮะตรงนี้เตือนภัยนะครับ เราเพิ่งจะมีความบาดหมางกันอยู่ท่านหนึ่งนะครับผมเอารถกอไม้มาหลอกขายนะฮะผมสั่งโละเลยนะครับผมไม่ขายนะฮะรถที่ร้านผมต้องไมล์แท้นะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผมต้องบอกกันตามตรงนะฮะว่า ถ้าจะค้าขายกันนะครับผมบอกแล้วนะฮะว่าต้องขอแท้นิดนึงนะครับเพราะว่าคนที่ติดตามผมเขาก็หวังกับผมไว้มากเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะมาทรยศหักหลังไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้นะครับมีพ่นถ้อยเสียนะฮะเกรดอุตสาหกรรมทนสนิมนะครับทนความร้อนให้ด้วยนะฮะเพราะมันเป็นท่อไอเสียเนี่ยมันเป็นส่วนที่ต้องมีความร้อนนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยเราขับลุยฝนหรือว่าลุยโดนน้ำที่ขังเนี่ยมันก็จะต้องโดนส่วนที่เป็นถ้อยเสียไปด้วยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทนสนิมด้วย อันนี้เป็นสูตรผสมของที่ร้านเองนะครับผมนะอ่ะนี่ให้ดูรอบคันนะครับยางเยิงยังสวยนะครับพร้อมใช้งานนะฮะ โช้คหลังนะครับสวยๆใสๆนะครับที่พักเท้านะครับนี่พร้อมใช้งานนะครับผมทุกอย่างยืดหยุ่นนะฮะแล้วก็โซ่สเตอร์นี่ครับหนาเตอะนะฮะมีพอกจารีบีขาวจากศูนย์ยามาฮ่ามาด้วยใน book service ลงไว้เลยนะครับแข้งเครื่องสวยครับคุณดูฝั่งนี้ฮะ นี่แข้งเครื่องสวยนะครับผม mark เดิมในรูน็อตเนี่ยยังอยู่เลยคุณผู้ชมครับเป็นไงเดิมขนาดไหนลองคิดดูนะฮะสวยทุกจุดจริงๆนะครับไปลองขี่เรียบร้อยนะครับเครื่องนุ่ม smooth นะฮะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันนิดนึงนะจับท่อไอเสียกันเลย ปึ๊บนี่ครับปึ๊บนี่จับตรงที่เป็นโลหะนะครับอ่ะแล้วก็ มาสตาร์ทตัวปุ่มสตาร์ทเนี่ยนะครับเขาจะมากับ off run เห็นไหมอันนี้คือ off run นะแต่ถ้าเกิดเราจะสตาร์ทเราก็ดันลงข้างล่างแค่นี้เลยนะครับสตาร์ททีเดียวติดมีไฟบอกเกียร์อยู่บนหน้าปัดหน้าจอเลยนะครับอันนี้เป็นฟิล์มนะฮะ มันจะเป็นฟิล์มของเขานะครับเดิมโรงงานไม่เคยแกะกันมาก่อนนะครับผมก็ไม่แกะนะฮะ 16,736 กิโลนะครับแล้วสามารถกดดูทริป 1 ทริป 2 ได้เห็นไหมฮะนี่อันนี้ 3,000 โลนะครับ 11 นาฬิกาอันนี้เป็นเวลานะฮะแล้วก็เอเวอเรสโอ้โห 53 โลลิตรคุณผู้ชม 53 โลลิตรเนี่ยประหยัดกว่าสกูปปี้อีกนะครับนี่นะฮะก็ให้ดูกันไปนะครับตัวนี้เป็น 155 ซีซีของทาง Yamaha แล้วก็มีวาล์วแปรผัน VVA ผมบอกแล้วนะฮะระดับ 50 กว่าโลลิตรเนี่ยคือเขาออกทริปแน่นอนนะครับผมเราพูดคำไหนคำนั้นครับแล้วรถคันนี้เนี่ยเขาเน้นออกทริปด้วยนะไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดกด trigger ได้ปั๊บปั๊บนี่นะคะหรือจะกดค้างแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบหมดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมนี่ด้านหลังติดนะครับ นี่ ซ้ายขวาติดครบหมดไฟท้ายมองเห็นกันหรือเปล่า สุดเอื้อมผมเหมือนกันนะ ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมหน้าปัดหน้าจอติดครบหมดนะครับไฟสูงไฟต่ำอะไรพวกนี้ครบถ้วนนะครับผมโอเคควันขาวไม่มีมาดูกัน ควันขาวไม่มีไม่พอนะ เครื่องนุ่มด้วย นี่เห็นไหมครับผมพร้อมใช้งานกันไปเลยทีเดียวนะฮะคันนี้ราคาไม่แพงแน่นอนจับต้องได้แน่และมีกล่องหลังเนี่ยคุณไปจ่ายตลาดไปอะไรพวกนี้สะดวกสบายครับคุณผู้ชมครับนี่ปุ๊บดับให้เรียบร้อยเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันตัวนี้นะคุ้มสุดคุ้มยังไง upside down โช้คหน้าก็ได้ไปนะครับโช้คหลัง monoshock นุ่มอยู่แล้วไฟหน้าเป็น LED ไม่ขี้เหร่เลยนะครับผมเรียกว่าทันยุคทันสมัยมากๆแต่ไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นหลอดไส้ธรรมดาอยู่แต่สมมุติคุณอยากจะไปเปลี่ยนเป็นหลอด LED ก็ทำได้นะครับผมแล้วก็สมมติอยากจะเปลี่ยนหลอดธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันก็ถูกแสนถูกเลย 20-30 บาทนะครับมีให้เปลี่ยนได้ง่ายๆเลยออกทริปดีนะครับผมขี่สนุกนะไม่ได้เหนื่อยมากไปใครที่เน้นกินลมชมวิวนะครับลมปะทะตัวดีๆนะฮะเป็นแนว Naked Bike เป็นคลาสสิกคาเฟ่นะครับต้องตัวนี้เลยนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาค่าตัวมากๆนะฮะมือหนึ่งเนี่ยเกือบแสนนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง 55,900 บาทคุณผู้ชมครับรถสวยกิ๊บแบบนี้รถบ้านมือเดียวแบบนี้นะฮะรถเป็นสีปี 2019 แต่จดจริง 63 หรือปี 2020 นะคุณผู้ชมนะครับปี 20 แล้วนะครับผม 55,900 บาทไม่ไซส์กิ๊บแบบนี้ช้าอดแน่นอนแล้วมีคันเดียวด้วยนะครับตอนนี้นะโทรมาได้เลยที่ 064-6363-635 064-6363-635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนคุณผู้ชมแล้วสีนี้บอกอย่างที่บอกทำเป็นตัวฉลอง 60 ปีได้โคตรง่ายเลยนะอันเนี้ยไม่ควรพลาดครับคุณผู้ชม XSR เป็นรถที่ขี่ดีมากๆเรียกว่าเป็น รุ่นที่ Yamaha ทำมาแล้วปังกว่าคู่แข่งนะต้องบอกว่าปังกว่าคู่แข่งจริงๆนะครับทั้งราคามือสองก็แข็งด้วยนะครับแล้วก็รูปทรงนะต้องบอกว่าใครที่ชอบความคลาสสิกอ่ะเอาง่ายๆ10 ปีข้างหน้าหรือ10 ปีที่แล้วคุณมาดูรถรุ่นนี้มันก็ยังสวยแน่นอนนะครับมันจะไม่ได้แบบว่าหวือหวาหรืออะไรแต่ทรงนี้มันอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยไม่เชื่อลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูได้ว่า ที่เคยชอบมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาดูรถรุ่นนี้แล้วยังสวยอยู่ไหมนะครับร้อยละ 80% ต้องบอกเลยเฮ้ยรถรุ่นนี้สวยนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะโทรมาได้ที่ 064-6363635 064-6363635 ราคา 55,900 เนี่ยรวมส่งฟรีแล้วด้วยนะครับกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและส่งไปถึงอยุธยาเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะและส่วนต่างจังหวัดเนี่ยค่าส่งถูกที่สุดในประเทศย้ำว่าที่สุดในประเทศนะครับผมอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่500คุณผู้ชม500นี่ส่งถึงหัวกระไดบ้านนะฮะค่าทางด่วนค่าน้ำมันเนี่ยไม่มีเรียกเก็บเพิ่มนะครับรวมหมดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ใน500บาทเลยนะครับผมนะอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรแค่โทรมาคุยก่อนนะครับจะขายรถเช่นเดียวกันนะฮะผมรับซื้อทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติและไปทั่วประเทศไทยย้ำว่าทั่วประเทศไทยนะฮะมีทีมงานไปถึงหน้าบ้านเคาะประตูน็อกๆอย่างนี้เลยนะครับผม ให้ราคาสูงปรี๊ดนะครับผมคุยกันได้นะฮะโอเคนะครับผม XSR นะครับก็บริการแรกเรื่องการจัดส่งไปแล้วบริการที่2ตรวจเช็ค20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่เท่านั้นไม่พอเราถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ บริการที่2ตรวจเช็ค20 จุดแล้วก็ถ่ายของเหลวไปให้บริการที่3รับประกันตัวเครื่องยนต์ให้1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลก็ไม่เสียก็เรียกว่าจะวิ่งหมื่นโลพันโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันนะครับผมมีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับ3บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 55,900 และที่สำคัญคันนี้เหมือนโชค2ชั้นเพราะประกันมัน5ปี 50,000 โลรถจดปี63เพราะฉะนั้นประกันจะไปหมดมีปี68นะครับคุณผู้ชมรถคันนี้ยังอยู่ในประกันนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนจองก่อนได้ก่อนช้าอดนะครับ 064-6363635 โทรไวที่สุดโทรไวกว่าไลน์แน่นอนนะครับโทรมาได้เลยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับผม2คันสวยๆนะครับ